สวัสดีค่ะ นางสาวสุจิตรา หลังปาปัน จากคณะศึกษาศาสตร์เอกการศึกษาปฐมวัยค่ะ รหัสนักศึกษานะคะ หกห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหก ค่ะ เพลงที่เลือกมาวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าจะมอบความรักค่ะ
แต่คืนก่อนที่เราสองคนได้กอดกันกลับเป็นคืนสุดท้ายที่เรา ต้องร่ำลายิ่งไม่มีทางได้หวนคืนทุกอย่างที่ฉันและเธอได้ผูกพันมือที่ฉันกุมในทุกวัน คงไม่นานสุดท้ายก็คงต้องลบเลือนแค่อยากให้เราสองคนได้กอดกันอย่าเป็นคืนสุดท้ายที่เรา ต้องร่ำลาอย่างไม่มีทางได้หวนคืน
ศิลปินนะคะคือยูค่ะ แนวเพลงนะคะจะเป็นแนวเพลงร็อกค่ะ เอ่อ เครื่องดนตรีที่เลือกใช้นะคะก็มีกีตาร์เบสแล้วก็กลองค่ะ เหตุผลที่ชอบเพลงนี้นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นนะคะต้องเกริ่นก่อนว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายนะคะ แล้วก็นิยายแนวนิยายที่อ่านนะคะก็จะเป็น เอ่อ แนว feel good รักโรแมนติกนะคะ พวกดราม่าพวกเนี้ยหนูจะไม่อ่านเลย แล้ววันนั้นนะคะหนูดันไปเจอนิยายเรื่องนึงค่ะ ชื่อเรื่องว่าจะมอบความรักค่ะ มันเป็น เนื้อเรื่องที่เหมือนจะจบดีนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามค่ะ มันจบแบบเศร้ามากค่ะ ทำให้หนูดาวไปหลายวันเลยนะคะ หลังจากอ่านนิยายเรื่องนี้จบ เอ่อ แล้วตอนจบนะคะ คนแต่งนิยายนะคะ ก็ได้บอกถึงแรงบันดาลใจ ของนิยายเรื่องนี้ค่ะ ว่ามาจากเพลงนี้ค่ะ ก็คือจะมอบความรักค่ะ หนูก็เลยนะคะ ได้มีโอกาสที่ได้ไปฟังเพลงของเขานะคะ แล้วทำให้หนูชอบเพลงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าด้วย เอ่อ การถ่ายทอดเรื่องราว เนื้อเพลง ทำนอง เอ็ม วี ที่มีสไตล์ภาพเป็น mood tone นะคะ หรือว่าการส่งอารมณ์ต่างๆของเพลงเนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเวลาเราดูหนังอะค่ะ มันค่อยๆปูอารมณ์มาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดไคลแม็กซ์ค่ะ คืออารมณ์ตอนนั้นมันแบบว่าเป็นอารมณ์ที่แบบว่าสุดจริงๆค่ะ มันดิ่งมากนะคะ เอ่อ เพลงเหมือนจะเป็นเพลงของคนรักกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันรักกันแต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างในเพลงนี้มันเลยออกมาดีมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาฟังกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจะอยู่ให้ไหว